เพื่อนๆใช่ไหมวันนี้มีโอกาสได้ไปทำบุญ งานศพพ่อนะทำบุญแล้วไปเจอไปซื้อขนมพอดีไปเจอ คนคุณลุงสติไม่ดีนะก็จะเราจะให้ทานแกแหละ เห็นแกเดินไปก็เพราะลุงคนนี้เคยเห็นที่ตลาดอยู่ก็จะ ชอบมารับขนมพวกอะไรคนที่เอาให้กินนะ ไอเราเห็นแกก็เราก็เห็นแกเนี่ยก็เลยจะไปทำบุญกับแก ให้ทานแก ปรากฏว่าเป็นยังไงเพื่อนๆรู้ไหมดูคลิปนี้ดูคลิปนี้แล้วครับเดี๋ยวจะได้รู้คำตอบไปดูคลิปนี้นะ นะคุณลุงเขาสติไม่ดีนะ แต่ว่าผมให้ของแกไปในดูแล้วแกจะมีปฏิกิริยาไงดูคลิปนี้นะ ดูให้จบนะ ดูกันนะ อ๋อขอทำบุญให้ลุงนะขอทำบุญเถอะนะ ลุงนะมาขอให้เหอะขอเหอะทำบุญร่วมกันเนาะช่วยกันลุง ไม่เอาเหรอ ไม่หิวใช่ไหม โอ้แกไม่เอาครับเพื่อนๆ แกไม่เอาขนมผมที่ผมให้นะเนี่ย นี่ขนาดเขาไม่มีอะไรนะเนี่ยเพื่อนๆนะ ให้แบบเราทำบุญก็คือพ่อผมเสียไงทีนี้ก็จะทำบุญแจกทานไปใช่ไหมแต่แกไม่เอาเพื่อน โอ้เซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะแกไม่เอาอ่ะ แกไม่เอาขนมที่ผมให้ไปอ่ะเพื่อน โอ้ดีคนสติดีนะเพื่อนทำมาคนอีกนะ เขาไม่ได้ว่านะโอ้โห เห็นไหมล่ะ คนบ้าไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ดีนะเพื่อนนะเห็นไหมนะจิตใจเขาดีเนี่ย ใครก็ยังไม่อยากจะเอาเลย โอ้ เนาะ นั่นแหละเพื่อนนะนี่นะเห็นไหม นะโอเคนะ